ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งครับครับ นี่ครับ จะสร้างบ้านแล้วครับผม ถมดินครับ น้องมันขยายที่ดินออกไปอีก ขยาย ถมไปอีกครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับนี่ครับ ตรงนี้ ตรงนี้ครับเขียวๆนี่ก็เอาออกครับหญ้าเดี๋ยวไปปลูกหม่องใหม่ครับผม เลี้ยงงัวครับ เลี้ยงวัว อันนี้คอกงัวเพิ่นครับผม ตรงนี้เลย นี่ครับ วันนี้น้องเพิ่นก็สิเตรียมตัวเดินทางออกไปสกลนครครับ พี่น้องทางสกลนครก็ต้อนรับขับสู่ได้เลยครับ ม่วนกันทั้งพุ่นครับผม ครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ เพิ่นสิปลูกบ้านครับผม เพิ่นจะปลูกบ้านนะครับ ถมดิน อย่างเยอะเลย นี่ครับ ย่างวนๆให้เบิ่งครับผม มีหม่องใดแหน่ครับนี่ครับ ถมเพิ่มไปครับผม ที่อันนี้ได้ข่าวว่าน้องเพิ่นซื้อมาเป็นกรรมสิทธิ์ไปแล้วนะครับผม ที่แรกเป็นที่ของปู่เนาะ นี่ครับ ครับ นะครับ แม่ติ๋มครับ เสื้อแดงๆนู่นครับผม เพิ่นก็เว้าสู่แฟนคลับเพิ่นฟังครับผม ส่วนตัวน้องก็เตรียมตัวออกเดินทางครับผม ไปสกลนครกันเด้อครับวันนี้ครับ นี่ครับผม นี่ครับ คอกงัวคอกควายเพิ่นครับ แล้วก็จะปรับ เพื่อให้สร้างบ้านได้ครับ นั่นทั้งพ่อเอกทั้งแม่ติ๋มทั้งหลายช่องครับผม <laughs> แฟนคลับหลายครับนี่ครับ น้องเพิ่นเลี้ยงครับผม ไหนล่ะ อ้าว นี่ครับ ตัวน้อยๆน่ารักนี่ครับผม นี่น่ารักแฮง นี่ครับ บริเวณบ้านเพิ่นนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นบ้านขึ้นมาแล้วนะครับผม
ไม่ล่ะมายืนอยู่นี่จ้ะมุมนี่จ้ะ
นี่ครับ นี่ครับ เอ่อ แม่ติ๋มเพิ่นกำลัง <laughs> เอ้ย คุณแม่ แม่น้องอุ๋งอิ๋งครับ อืม นี่ครับ <laughs>
มีแค่หน้าจ้ะแกงหน่อไม้แล้วก็ต้มไก่จ้ะหมกม่วงจ้ะสะเดาจ้ะปลาแดกบองแม่สุภาพ
เออนี่ครับ นี่ครับ นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่คุณแม่เพิ่นกำลังกินข้าวครับ
โอ้ย
คุณแม่บ่มีเวลาได้กินข้าวส่วนตัวแล้วครับวันนี้ เออ แฟนคลับคุณแม่หลายขึ้นแฮง
อิ่มแล้วจ้ะอิ่มแล้วอายกล้อง
ครับ จะ เราอายกล้องครับผม
กินข้าวใหญ่เพิ่นสิว่า
เออ ผม
คอยได้คลิปแล้ว
เรากินข้าวบ่แซ่บปานใดแล้วว่าช่วงนี้ ครับ
แซ่บแห้ง
เออ ครับ
แกงหน่อไม้ไม่ติมแซ่บแซ่บ
เออ เออ
ไอติมลูกมาแกงตั้งแต่ตีสี่พุ่นจ้ะ
นะครับอืมผมครับ ครับ ขอบพระคุณเอ่อทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับช่องศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ แฟนเพลงแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง ขอบพระคุณครับ